Oh man, creeper.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในรายการ Super King Boss นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่น dragonball dokkan battle นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบทีมบาดักนะครับ ซึ่งเป็นทีมที่จะได้จากด่าน Special Mission นะครับ เฮ้ย ด่าน Special ไม่ใช่ Special Mission oh my god โอเคนะครับ ซึ่งนะครับถ้าสนใจก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับด่าน Special Mission อันนี้แจก LR นะครับ ซึ่งตอนนี้เรามาทดสอบในด่าน Dragon Ball History นะครับ ซึ่งเป็นด่านที่เอาไว้ทดสอบแล้วก็เล่นเพื่อเอา Dragon Stone นะครับ โอเคนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาทดลองกันเลยนะครับว่า damage ของทีม LR บาดักนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือตัวละครนะครับ ผมยังอัพไม่เต็มนะ หาของอัพก่อนนะครับ ช่วงนี้ นะครับขี้เกียจ โอเค ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในดาวของปิโกโลแล้ว นะครับ แต่ตอนนี้เราต้องขอฮิวก่อนนะครับ เพราะเลือดจะหมดตัวแล้ว โอเค มานะครับ มาเริ่มกันเลยนะ มาดู damage นะครับ เดี๋ยว เอาเบอร์เกอร์สไปอยู่ด้านหน้า โอเค ยิงเลยแล้วกันนะ เอา skill เล็กก่อน skill เล็กก็ มันจะดี มันจะแรงกว่า skill ใหญ่ที่ผมดูแล้วนะครับ ย่อนี่นะโบเกอร์ Angry Cannon ความโกรธโกรธ cannon พลังแห่งความโกรธนะครับ นี่นะศอกบาดัก เกตเอ้ย นี่นะครับ เป็น skill นะครับ โอเค เล็กใส่คนเยี่ยปังแปดเอ้ย900,000มันแรงกว่า skill ใหญ่นะครับ เป็นอะไรที่แปลกๆดี โอเค นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์ กด คอมเมนต์ให้ด้วยนะ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ ใกล้100 sub แล้วนะครับ อย่าลืมติดตามให้ถึง100 sub นะครับ จะได้แจกของ แต่ช่วงนี้ แต่วันเกิดนี้อาจจะไม่ได้แจกของนะ เมษา เพราะว่ามีโควิด มานะครับ ขอโทษด้วยนะกันนะครับ แต่อะไรนะ100 sub ก็แจกเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง Oh my god ไอเบจิต้า 90,000 my god เอ้ยแพ้ทางเหรอ อ้าว ไม่ได้มอง คุยอยู่ โอ้รู้นี้เอาตัวละไปแทงก่อน นี่แหละ my god ย่อเฟบูเลต เบากันจัง เบาเหรอ เบากันนะ มันก็ยังจะเบากันอยู่นะเนี่ย เบิ้ลครับ stun ไหม stun เลย stun เอ้ยไม่ stun แล้ว โอเค โอเค มาเลยนะครับ ต่อไป เดี๋ยวดู skill ใหญ่นะ skill ใหญ่ก็เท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 อยู่ โอเค โอเคนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับ ผมเล่น RoV อยู่นะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่น แล้วก็ทำคลิปไปด้วย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วย แล้วก็คอมเมนต์นะ เพื่อแล้วก็บอกด้วยนะ โอเค แล้วถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็บอกมาด้วยนะครับ โอเค นี่นะครับใจ NFS นะครับ โอ้ my god ทุบแม่ง นี่ ปัง ตุ้ม my god ทำไมมันเบาจังวะ บอกแล้ว skill เล็กมันเบากว่า skill ใหญ่ เอ้ยไม่ใช่ skill ใหญ่เบากว่า skill เล็ก พูดผิดนะครับ ขอโทษด้วย โอเค ผมว่าตายแล้ว โอเค จบ บ๊ายบาย ไม่ใช่ เดี๋ยวดูก่อน โอเค ตาย ทำไมทีมมันกักกลางแปลกๆ my god เกิดอะไรขึ้นวะ ไม่เป็นไร นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ทีมบาดักตะลุยด่าน อ้าวค้าง โอเค นะครับ ทีมบาดักตะลุยด่าน dragonball history ไปได้แค่ 5 ตัวละคร เป็นอะไรที่บ้าบอมากนะครับ โอเค อ้าว โหลด อ้าว อยู่นี่ปะโถไปได้แค่ 5 ตัวละครยำฉาคุณลิน เทน แล้วก็ไอ้นี่ ปิโกโล แล้วก็เบจิต้า แต่ตอนที่ผมไปทดสอบมันมาถึงแค่ทาง แต่คราวนี้อาจจะเป็นเพราะดวง แล้วก็ที่ผมไม่ได้เตรียมตัวมา ไม่ใช่ พูดผิด โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด คอมเมนต์ให้ด้วยนะ แต่สำหรับทีมบาดักนะ ผมว่ามันเป็นทีมที่ดีนะ โอเค แต่ผมให้แค่ 6 เต็ม 10 นะสำหรับคะแนนทีมนี้ แต่ก็ยังดีกว่าทีมกีนิวนะ เพราะว่าทีมกีนิว LR มันกากกว่า LR บาดักอีกนะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นั้นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่น ROV นะครับ ก็คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะ ขอจบไปแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ บ๊ายบายครับ บาย